แล้ววันนี้ค่ะก็ได้หนึ่งในศูนย์การเรียนรู้คือชุมชนแสงดาวรักถิ่นค่ะก็เป็นอีกหนึ่งชุมชนค่ะที่มีการพัฒนาขึ้นนะคะจากเดิมทำกันเล็กๆทำไปในครอบครัวทำไปในส่วนตัวของตัวเองตอนนี้มันก็ขยายวงกว้างขึ้นกลายเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ใครก็ได้สามารถมาเรียนรู้มาช่วยกันพัฒนาและที่สำคัญมาช่วยกันใช้สิ่งที่เรามีอยู่ในพื้นที่เนี่ยออกไปให้เกิดประโยชน์มากที่สุดด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือโอกาสนะคะว่าสมาคมเองค่ะก็ได้มีโอกาสมาลงพื้นที่ค่ะแล้วก็นำความรู้โดยเฉพาะยิ่งวันนี้ถ้าใครไม่พูดถึง AI ก็คงจะรู้สึกแบบเอาเลยนะคะเพราะว่า AI ก็ยังคงเป็นเรื่องที่หลายๆคนนะคะต้องการที่จะเรียนรู้และพัฒนาให้มากขึ้นเพราะว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งค่ะที่ช่วยทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานนั้นดีขึ้นในโลกของเทคโนโลยีและดิจิทัลนั่นเองวันนี้สมาคมเองค่ะได้มีโอกาสมาที่ชุมชนแสงดาวรักถิ่นก็ได้มีโอกาสนำคณาจารย์ต่างๆค่ะที่มีองค์ความรู้ทางด้านเรียกว่าทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยมาแบ่งปันนะคะโดยได้รับความร่วมมือ แล้วก็ยินดีที่จะมาแบ่งปันเพราะว่า ให้กับพี่น้องประชาชนในเขตชุมชนแสงดาวนั่นคือ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะคะจากศูนย์เรียกว่าเป็นสถาบันค่ะสถาบันเทคโนโลยีดิจิทัล นะคะภายใต้มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะคะโดยต้องขอขอบพระคุณค่ะสำหรับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชุมพลเสนาขันธ์ค่ะท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามได้ส่งบุคลากรที่มีความสามารถในเรื่องของเทคโนโลยีและดิจิทัลเนี่ยมาให้ความรู้กับพี่น้องชุมชน แสงดาวรักถิ่นด้วย และก็คิดว่าโมเดลความรู้แบบนี้ค่ะก็จะส่งต่อไปให้กับชุมชนอื่นๆเพื่อใช้ AI อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นติดตามกันนะคะว่าชุมชนไหนที่จะต้องการเรียนรู้เรื่องของ AI ก็สามารถติดต่อประสานกับทางสมาคมเครือข่ายไมซ์แล้วก็ความร่วมมือค่ะจากท่าน นายกสมาคมสื่อสองแควนะคะหรือท่านนิพาพรชัยวัฒนพันธ์ได้เลยเราร่วมมือร่วมใจค่ะคนละไม้คนละมือค่ะเพื่อสร้างความรู้ดีๆส่งต่อให้กับชุมชนของเราในอนาคตจะได้ตามทันตามรู้เทคโนโลยีในอนาคตด้วยขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ